ญาญ่ารีบคุยณเดชน์หลังงอน เพราะชมมาริโอ้หล่อ หลังแฟนหนุ่มณเดชน์ คุกิมิยะ ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเป็นคนขี้หึงและหวงหวานใจอย่างญาญ่า อุรัสยา หนักมาก แม้แต่กับพระเอกมาริโอ้ เมาเร่อ พระเอกรุ่นพี่ หลังเล่นละครกับญาญ่าเรื่องล่าสุด และญาญ่าชมว่าหล่อแบบบียอนด์ ล่าสุดญาญ่าออกมาพูดถึงเรื่องนี้ โดยบอกว่า คืนวันนั้นที่คุยกับพี่แบร์ หนูคุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษค่ะ และพี่แบร์น่าจะแปลไปในทิศทางที่ความหมายมันเปลี่ยนไปนิดหน่อย ไม่ได้ใช้คำว่าหลงนะคะ พี่แบร์เอามาพูดทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย คุยกับพี่แบร์แล้วค่ะ ว่าถ้า you จะไปพูดเรื่องที่เราคุยกัน ช่วยแปลให้มันถูกหน่อยได้ไหม หัวเราะ ขอยืนยันคำเดิมว่า ณ ตอนที่ถ่ายละครเรื่องนั้น รู้สึกว่าพี่โอ้หล่อมากจริงๆ อันนี้พูดจากใจ แล้วตอนเล่นละคร in character รู้สึกว่าว้าว ณ ตอนที่ถ่ายละครอยู่ รู้สึกว่าหล่อจริงๆ แต่พี่แบร์ไปใช้คำว่าหลง หนูไม่ได้ใช้คำนี้นะ แอบเกรงใจพี่โอ้ และเกรงใจแฟนพี่โอ้ด้วย ว่าไปทำให้เขารู้สึกอะไรกันหรือเปล่า แต่ก็ sorry หัวเราะ กับพี่ณเดชน์หนูชมเขาทุกวัน ไม่มีวันไหนที่ไม่ชมว่าหล่อ ทุกคนหล่อคนละสไตล์จริงๆ อันนี้หนูไม่ได้พูดเอาใจนะ แต่พี่แบร์เขาหล่อจากข้างใน หน้าตาทุกอย่างเป็นศูนย์หมดเลย เมื่อได้รู้จักเขาจากข้างใน บอกเขาทุกวันเลย หัวเราะ ที่เขาเล่าเรื่องนั้น หนูว่าเขาพูดตลกเฉยๆ ค่ะ เหมือนอยากให้แฟนสนใจอะไรอย่างนี้